สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม บ่าวแหลมจะพาพี่น้องมาติดตามครับผม ลาวพัฒนาของแอดปุ๊กกี้ครับผม แอดเพิ่นคำนวณส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง FC บ่าวแหลมเชื่อได้ว่าพี่น้องรอคอยกันแน่นอนครับผม ครับ สำหรับพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ ท่านใดครับผมที่เห็นคลิปนี้แล้วครับ อย่าลืมครับพี่น้องครับ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เอาไว้ครับผม ครับ การกดติดตามก็เฮ็ดให้พี่น้องเนาะครับเนาะ ได้เห็นตัวเลข ได้เห็นแนวทางกันเอาไว้ครับ การกดแชร์ครับ ถือว่าครับ เป็นการครับผมแชร์เพื่อให้พี่น้องของเฮาเนาะครับเนาะ ครับ เห็นครับผม ตัวเลขของแอดปุ๊กกี้เหมือนกันครับผม ครับ เพราะว่าตามที่บ่าวแหลมสังเกตมาเนาะครับเนาะ ครับ แนวทางของเพิ่นถือว่าเดินดีครับพี่น้อง ครับ พี่น้อง FC หลายท่านเนาะครับเนาะ ครับ เห็นคอมเมนต์เข้ามาชื่นชอบรอคอยครับ ตัวเลขของแอดปุ๊กกี้เมื่อวานนี่พี่น้องครับ มีเลขฮานอยเนาะพี่น้องครับ สามนอยรวมครับผม ครับ ที่บ่าวแหลมครับผม อยากนำเสนอพี่น้อง FC ของแอดปุ๊กกี้ครับ เห็นแล้วเนาะครับเนาะ ครับ จะมักจะชื่นชอบกันแน่นอนครับ รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา งวดนี้รอคอยกันเอาไว้ครับพี่น้อง กดติดตามเอาไว้เด้อครับผม อย่าลืมครับผม ครับ ติดตามเอาไว้ครับ งวดที่ผ่านมาฟันเนาะครับเนาะ ครับ 62 เข้าเต็มๆเลยพี่น้อง งวดนี้ครับผม บ่าวแหลมจะนำมาลงให้พี่น้อง FC ครับผม ทุกคู่ทุกคนได้เห็นกันแน่นอน ผลงานของแอดปุ๊กกี้ครับ สำหรับครับผม ครับ เวลานี้เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งหวยลาวของเพิ่นก่อนครับ ในงวดที่ผ่านมาครับผม วันศุกร์ที่ 25 ครับผม ตุลาคม 2567 ครับ แอดเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ วิ่ง 0 ฟัน 08 บ่าวแหลมเห็นแล้วก็บ่มักนำดอกพี่น้องครับ ครับ เป็นธรรมดาครับพี่น้องครับ ตัวใดมันถืกคือบ่มักอีหลีงวดว่าหั่นครับ เลขก็มาได้คักอีหลีเนาะครับเนาะ ครับ งวดว่าหั่นเลขที่ออกครับพี่น้อง ครับ เลขที่ออก 002 ครับ บน ล่าง 20 ครับ เลข 0 นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าไล่นะครับเนาะครับ สายวิ่งสายรูดครับผม ครับ ถือว่าหลายเด้งกันเลยแหละครับ ดีใจครับผมกับพี่น้อง FC ครับ จริงๆนะครับเนาะครับ ถ้าเพิ่นจับเลขโดยที่บ่ได้ตัดหรือบ่สลับเลยครับ บ่าวแหลมสอบถามเพิ่น 1 2 3 นี่ครับผม ครับ มาเลยครับผม เพิ่นต้องจับอยู่แล้ว 01 02 03 เลือกที่จะตัดออกครับ เลยไปตัด 1 กับ 2 ออกพี่น้อง บ่ซั้นเต็มๆเลยครับผม มาบนมาล่าง ได้เฮกันแบบหนักๆเลยพี่น้อง FC บ่าวแหลม เอาพี่น้องครับผม ไผมักไผชอบ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆครับผม ครับ แอดเพิ่นกะคอยติดตามอ่านเบิ่งคอมเมนต์นะครับเนาะ ครับ นั่นคือกำลังใจครับผมของบ่าวแหลมแล้วก็ของแอดนะครับเนาะ ครับ อย่าลืมว่าผลงานเวลาเฮ็ดออกมาแล้ว ถ้ามีคนนิยม มีคนมัก คนตามครับ เพิ่นก็มีกำลังใจในการครับคำนวณตัวเลขแนวทางครับ งวดนี้เนาะครับเนาะ บ่าวแหลมขออนุญาตครับลงหมายเลขบัญชีของแอดเพิ่นให้พี่น้อง FC กันได้ บันทึกเอาไว้ครับผม เพื่อพี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานในงวดที่ผ่านมา อย่าลืมกันเด้อพี่น้องครับผม ครับ ค่าน้ำชากาแฟนะครับเนาะ ครับ แอดเพิ่นมีลูกน้อยครับพี่น้องครับ 3 ขวบครับผม ก็ถือว่ากำลังยากครับผม เลี้ยงคนเดียวครับพี่น้องครับ ดังนั้นเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC ท่านใดครับผมต้องการครับผม ให้หลานครับ ค่าขนมไปโรงเรียนกะครับ ขอบคุณครับผม ครับ ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเนาะพี่น้องครับผม ครับ กะมักตัวเลขมักแนวทางครับผม กะอย่าลืมครับพี่น้องครับ น้ำจิตน้ำใจครับ บ่าวแหลมเชื่อ พี่น้อง FC บ่าวแหลมบ่มีไผแล้งน้ำใจครับผม เพราะว่าเฮ็ดช่องมานี่ครับ รายได้จาก YouTube บ่าวแหลมบ่เยอะเด้พี่น้องครับ กะมีรายได้จากพี่น้อง FC ครับผม น้ำจิตน้ำใจจากทางบ้านครับ อยู่ได้เท่าทุกมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับ แล้วก็ได้พัฒนาครับผม ครับ ช่อง พัฒนาแนวทางครับ พัฒนาหวยให้พี่น้องได้ครับ เห็นได้ชื่นชอบกันครับ สำหรับมื้อนี้ครับ จะเอาฮานอยให้พี่น้องเบิ่งนำของแอดปุ๊กกี้กับของบ่าวแหลมครับผม ครับ ฟันให้พี่น้องได้แบบ ครับผม บ่แม่นว่าเพิ่งเข้ามื้อนี้เด้พี่น้องครับ กะมีเข้ามีหลุดสลับกันมาเนาะครับเนาะ ครับ เห็นแล้วครับผม ครับ บ่ว่าไผก็ชอบ แม้กระทั่งบ่าวแหลมเองยังมักตัวเลขแนวทางของเจ้าของเลยพี่น้องครับ สำหรับฮานอยเด้อพี่น้องครับ เข้าคักอีหลี เอ้า ไปเบิ่งของแอดปุ๊กกี้กันก่อนครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ต้นท้ายคลิปครับผม อย่าลืมครับผม รับชมคลิปให้จบ แล้วก็มาเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับฮานอยถือว่าเป็นหวยที่คนนิยมกันเยอะคือกันพี่น้อง ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม มื้อนี้ครับผม ครับ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณเนาะครับเนาะ รู้ผลครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้วันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2567 ลาวพัฒนา สำหรับมื้อนี้ครับผม ครับ กับพาพี่พาน้องมาเนาะครับเนาะ ติดตามเบิ่งแนวทางครับของแอดปุ๊กกี้ เอาครับ ไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนเลยพี่น้องครับ งวดนี้ครับ แอดเพิ่นให้ตัวใดมาเนาะครับเนาะ บนล่าง วิ่งรูด ครับ งวดนี้เพิ่นฟันให้ที่ 6 ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาตีกรอบไว้ให้เลยพี่น้อง บ่ให้ไปไส เข้าเต็มๆ เลยงวดนี้ก็เลย ครับ ไผมักไผชอบครับผม อย่าลืมครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เอาไว้นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขออนุญาตไฮไลท์นิดนึงครับพี่น้อง ครับ จะได้ชัดเจนกันครับพี่น้อง เอาสายวิ่งสายรูดครับผม บ่ควรพลาดกันครับ กับแนวทางครับผม แอดปุ๊กกี้ครับผม ครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง สำหรับตัวฟันเนาะครับเนาะ หรือว่าตัวเด่นของเพิ่นครับ มื้อนี้นะครับเนาะ แอดเพิ่นเด่นมาให้ เด่น ขออนุญาตพี่น้อง อันลายมือนี่กะบ่งามจักเทื่อ เขียนมานี่หลายปีเด้อพี่น้อง 62 ครับผม ครับ <laughs> เขียนให้ขี้ลายไปหน้าคือว่า <laughs> อ๋อ ขี้ลายก็อดซาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ขออนุญาตไฮไลท์กันเนาะครับเนาะ เอาครับ มากันแล้วพี่น้องครับ ตัวเด่นเด้อครับเด้อครับ 62 ครับพี่น้อง ครับ ไผเห็นคลิปเห็นแนวทางกันแล้ว อย่าลืมครับผม นำไปเทียบเคียงนะครับเนาะ กับอีกหลายๆ สำนักที่พี่น้องชื่นชอบ การนำไปเทียบเคียงเฮ็ดให้เฮาได้เลขเด่นครับผม เอามาเบิ่งตัวกันตัวรองครับ แอดเพิ่นให้มาเพียงสามหางเนาะครับเนาะ 60 63 64 งวดนี้มักนำอยู่พี่น้องครับ งวดนี้ <laughs> ครับ มักจริงๆ ในใจก็มัก 62 เลยเด้อพี่น้อง อันนี้ส่วนตัวครับ ส่วนตัวของแอดครับผม ครับ ขออนุญาตนะครับเนาะ เอาชุดวินไปก่อนเลย ครับ ชุดวินครับพี่น้อง 023 46 ครับ ขออนุญาตครับผม มื้อนี้เนาะครับเนาะ ขออนุญาตลงหมายเลขบัญชีของแอดปุ๊กกี้ให้พี่น้องครับ เป็นธนาคารไทยพาณิชย์เด้อพี่น้อง ไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 4361 4361 378 378 190 อยู่กับตัวเลขซุมื้อ กะลายตาเด้อพี่น้องครับ ประภาวดีเนาะครับเนาะ ชื่อเพิ่น ประภาวดี ครับ ขออนุญาตลากยาวทีเดียวครับ ฝีมือบ่ดีเท่าอาจารย์ครับผม ครับ เห็นพ่อแต้มขีดเส้นนี่ โอ้ย งามอีหลีครับ ขีดเส้นก็งาม ตัวหนังสือก็งาม พ่อแต้มพารวย พี่น้องฝากกันเด้อครับผม สำหรับตัวเลข สำหรับแนวทางของแอดปุ๊กกี้ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม ครับ บ่าวแหลมครับผม ขอให้เข้าปังๆ อีกเด้อแอดครับผม ครับ ขอบพระคุณตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ขอบพระคุณพี่น้อง FC ครับผม ครับ มื้อนี้ครับ สำหรับท่านใดที่เดินมาถึงท้ายคลิปครับ บ่าวแหลมขออนุญาตครับผม พาพี่น้องเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งครับผม ครับ หวยฮานอยของแอดปุ๊กกี้กับของบ่าวแหลมมื้อวานนี่พี่น้องครับ อันใดดีเนาะครับเนาะ อันใดที่เด่นก็อยากนำเสนอให้พี่น้อง FC ครับผมได้เห็นกัน ฝากกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับผลงานครับผมของแอดปุ๊กกี้ครับพี่น้องครับ เมื่อวานครับพี่น้อง สามนอยเนาะครับเนาะ ครับ ให้ตัวเลขให้แนวทางมาครับผมครับ หกคู่พี่น้อง หกคู่หกหาง เลขวิ่งเข้าครับผม บนล่างครับ เข้ามาทุกน้อยเนาะครับเนาะ พิเศษ ปกติ VIP ครับผม ครับ สามน้อยที่เพิ่นให้มาครับ นี่คือผลงานเนาะครับเนาะ ของแอดปุ๊กกี้ครับผม เมื่อวานนี้ครับ ขออนุญาตนำเสนอของบ่าวแหลมครับ เอาแบบครับนิดเดียวครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกัน ครับพี่น้อง สำหรับเมื่อวานเนาะครับเนาะ ครับ อ่ะ พี่น้องเห็นแล้วกะครับผม ครับ เมื่อวานนี้ครับผม ถือว่าบ่ธรรมดาคือกันพี่น้องครับ เมื่อวานเบิ่งวันที่ครับพี่น้อง วันที่ 27 ตุลาคม 2567 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับฮานอยพิเศษครับผม บ่าวแหลมครับผม ครับ ฟันที่ 87 เลขออก 78 ล่างครับพี่น้อง ครับ ID ไลน์เด้อพี่น้อง ครับ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มครับผม อยากเห็นแนวทางของบ่าวแหลมครับผม อยู่ในกลุ่ม แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับผม 081 108 6248 ครับผม บ่าวแหลมพารวยยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม เข้าฟรีออกฟรีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพี่น้องจะว่าครับผม เข้ามื้อเดียวนี่บ่น้อครับผม ครับ ขออนุญาตครับผม ครับ ให้เบิ่งอีกจักมื้อหนึ่งนะครับเนาะ มื้อวานหลุด โอ้ มื้อวานเข้า มื้อก่อนหลุด มื้อที่ผ่านมาครับผม เข้าครับพี่น้อง ครับผม นี่คือผลงานของวันที่ 25 ครับพี่น้อง ครับ วันที่ 25 ตุลาคมเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง พาพี่น้อง FC รวยอีหลีครับผม เอา 122 ครับพี่น้อง ฟันให้ตัวเดียวครับผม 22 กันเลยครับ ดีใจอีหลีเด้อพี่น้อง เวลาเฮ็ดแนวทางเนาะครับเนาะ เข้าเต็มๆ จังซี่ครับผม ครับ ในวันที่ครับผม ครับ 25 นี่ครับผม มีสามใบครับพี่น้อง เข้าเบิดทั้งสามตัวครับ สำหรับพี่น้องเนาะครับเนาะ ท่านใดครับผม พิจารณาเนาะครับเนาะ ครับ สามคู่ก็คือสลับกันครับผม ในปกติกับ VIP ครับผม ครับพี่น้อง ครับ สำหรับครับผม ครับ ในวันที่เนาะครับเนาะ ครับ 23 25 ครับผม ขอประทานอภัยครับ บ่าวแหลมฟันให้สามคู่ พิเศษ 22 ปกติ 85 VIP 23 พี่น้องไปย้อนเบิ่งผลหวยเด้อพี่น้องครับ พี่น้องจะ ครับผม ชื่นชอบครับผม ได้ ท่านใดสนใจครับ อยากเข้ากลุ่มก็อย่าลืมครับพี่น้อง แอดไลน์เข้ามาได้เลย ตามนี้เลยพี่น้องครับผม ID ไลน์เนาะครับเนาะ ครับ 081 108 6248 คันบ่เห็นย้อนไปเบิ่งอีกตัวสีอื่นเด้อพี่น้องครับ บ่าวแหลมก็ลองเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ว่าสีใดครับ เห็นแล้วจะชัดเจน ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ปังๆ กันกับหวยลาวพัฒนามื้อนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม